สวัสดีค่ะฝนฝอย MeStyleHORO นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปนะคะในส่วนของการดูดวงทั่วไปนะคะ การงาน การเงินความรักนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในวันที่ 22 มีนาถึง 21 เมษายนนะคะ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนะคะ เป็นคลิปประจำเดือนมีนาคมเนาะ 2562 นะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือว่าคนที่มีดาวจันทร์สถิตอยู่ที่เมษเนาะ ก็เดี๋ยว ดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ขอเปิดไพ่นะคะ ให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วยนะคะ ขอไพ่นะคะ การงาน การเงิน ความรัก สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมีนาคมของชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ 22 มีนาถึง 21 เมษายนด้วยค่ะ โอเค สำหรับชาวราศีเมษนะคะไพ่ของคุณจะเป็นยังไงเนาะอาจจะเห็นหน้าไพ่ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะ โอเคสำหรับไพ่ใบแรกว้าว ได้ไพ่1ไม้เท้านะคะ ว้าวมากนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Seven of Wands นะคะ7ไม้เท้า4ถ้วยค่ะ8เหรียญค่ะ Queen of Pentacles นะคะ The High Priestess Queen of Swords ค่ะ The Star The Tower แล้วก็ Nine of Cups ค่ะ โอเค สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนาะ เพราะมันมี The Tower เข้ามา ความ The Tower มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็น เหตุการณ์ที่อาจจะแบบ เกิดขึ้นมาโดยฉับพลันกระทันหันนะคะ เป็นการอาจจะมาทำลายพังทลายสิ่งที่มันแบบไม่แข็งแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน เรื่องของเงิน หรือว่าเรื่องของความรัก เรื่องใดๆก็ตามที่ในชีวิตของคุณที่มันไม่โอเคแล้วมันก็เกิดขึ้นมา ตรงนี้เหมือนสายฟ้าเนี่ยมาฟาดมาพังทลายตึกตรงนี้ที่มันมีฐานไม่แข็งแรงแล้วมันก็ต้องแบบล้มลงไป นั่นคือสิ่งที่เขาเข้ามาให้ชีวิตของเราได้เปลี่ยนไป บางคนอาจจะเป็นการจบงานเก่าย้ายงานใหม่ก็ได้ หรือจะเป็นความสัมพันธ์ความรักนะคะ ที่คุณได้ล่วงรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ ชาวเมษบางท่านเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมาแล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นมาเนาะ มันก็แล้วแต่ว่าใครอยู่องศาต้นองศาปลายนะคะ สิ่งไหนจะเกิดก่อนเกิดหลัง มันก็แล้วแต่คนเลยเนาะ มันอาจจะไม่ได้แบบเกิดขึ้นพร้อมกันหมดนะคะ ถ้าบางคนคนที่เกิดขึ้นมาแล้ว คุณก็คงจะรู้แหละว่ามันคือเรื่องอะไร แต่ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นมา คุณก็ขอให้คุณพร้อมและเตรียมใจพร้อมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมา ให้คุณมีสติ ให้คุณมั่นใจ คือให้คุณคิดไปเลยว่าสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นมา มันคือสิ่งที่จะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตถีชีวิตของคุณนะ ให้ชีวิตของคุณมันคงที่มันเข้าล็อกนะคะ ให้ดีที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ไพ่ใบกลาง ไพ่ใบ Main Energy ของคุณเอง มันเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีมาก บอกเลย ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย มันเป็นไพ่ของการแบบได้รับโอกาสนะคะ เป็นไพ่ของการได้รับโอกาสที่ดี เป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา เหมือนมือจากสวรรค์ มือจากแบบจักรวาลอะมอบกิ่งไม้เนี่ยมาให้คุณ ซึ่งมันไม่ใช่กิ่งแห้งๆอะแต่มันคือกิ่งที่มันแบบแตกหน่อออกใบออกมา ซึ่งสามารถเจริญเติบโตและขยับขยายออกไปได้ มันคือโอกาสที่คุณได้รับนะคะ หลายท่านเนี่ยดูสิมันมีไพ่โอกาสเข้ามาอีกหนึ่งใบแล้วนะคะ ก็คือไพ่สี่ถ้วย ก็เป็นโอกาสที่คุณได้รับอีกนะคะ ตรงนี้ ก็ สิ่งนี้มันอาจจะเป็นการในการเริ่มงานใหม่ หรือเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นการ ได้ทำได้รับงานได้รับ โปรเจกต์หรือได้รับอะไรเนี่ยที่เข้ามาให้คุณต้องทำให้คุณต้องจัดการนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นช่วงของการแข่งขันเนาะเป็นของการแบบต่อสู้แข่งขัน ถ้าคุณต้องฝนมองว่าถ้าคุณต้อง ต่อสู้ต้องแข่งขันนะคะ กับใครเนาะ หรือไปประมูลงานหรืออะไรตรงเนี้ยมีโอกาสสูงนะคะที่คุณจะได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> ได้รับโอกาสตรงนั้นเข้ามาคือมีโอกาสประมูลผ่านหรือว่าสอบแข่งขันแล้วมีโอกาสสอบได้อย่างเงี้ยเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเป็นความที่คุณแบบมุมานะตั้งใจ คุณอยู่ในแบบหลายคนก็อยู่ในช่วงของการมุมานะนะ ตั้งใจพยายามนะคะทำงานที่มันแบบคือมันจะเสร็จแล้วอะ นั่นแหละเข้ามาบางคนแบบงานที่เราทำอยู่ตั้งใจทำแล้วคุณเก่งคุณเชี่ยวชาญคุณชำนาญทำใกล้จะเสร็จแล้วแล้วมันมีงานใหม่เข้ามาให้คุณแบบได้ทำต่อไปเลยอย่างเงี้ยมีเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ การทำงานที่เกี่ยวกับข้องกับคนหมู่มากคนเยอะๆเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรเลยนะคะถ้าจะลอนช์ผลิตภัณฑ์ออกผลิตภัณฑ์หรือว่าออกโปรเจกต์งานทำงานเริ่มงานใหม่เนี่ยตรงเนี้ยก็ค่อนข้างเป็นช่วงจังหวะเวลาที่โดดเด่นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างดีพอสมควรแต่ว่าคุณจะต้องมุ่งมั่นจะต้อง ฝ่าฟันกับมันไปเหมือนกันโอกาสเข้ามาแต่เราจะไม่ใช่แบบ ได้รับมาเฉยๆและนิ่งๆแบบ ไม่ต้องทำอะไรแต่มันค่อนข้างที่อาจจะต้องเหนื่อยกับสิ่งที่เราได้รับมาเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วผลสำเร็จเนี่ยมันจะให้คุณทั้งในเรื่องของเงินทองและให้คุณในเรื่องของความสุขได้เช่นเดียวกันนะคะคุณจะสามารถจัดการนะในสิ่งต่างๆในงานต่างๆของคุณได้ด้วยดีมีความมุ่งมั่นมีความแบบมุมานะมีความตั้งใจเพื่อที่จะทำตรงนั้นนะคะเข้ามาสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษในส่วนของเรื่องเงินนะคะในเรื่องของเงินเนี่ยเอาฝนมองว่า ก็เป็นช่วงที่คุณแบบ คือฝนมองว่าเงินไม่น่าจะขาดมือหรอกนะชาวเมษจ๋าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าล็อกเข้ารอยแล้วก็ คุณเริ่มที่แบบสิ่งที่คุณทำมางานที่ทำหรืออะไรต่างๆมันเริ่มที่จะให้ เริ่มที่จะมีเงินเข้ามาแล้วนะคะบางคนอาจจะมองกำลังคิดวางแผนที่จะนำเงินนั้นเนี่ยไปลงทุนทำอะไรสักอย่างอาจจะมีเงินก้อนเนี่ยได้เงินก้อนจากน้ำพักน้ำแรงของเราแล้วก็คิดว่าเราจะเอาไป ทำออกผลิตภัณฑ์อะไรไหมหรือจะไปเริ่มงานไปเริ่มโปรเจกต์งานอะไรหรืออาจจะเอาไปลงทุนคิดพิจารณาว่าอาจจะเอาไปลงทุนใน ธุรกิจหรือว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยก็มีได้เช่นเดียวกันนะคะให้คุณแบบโอเคให้คุณวางแผนดีๆเนาะคิดดีๆวางแผนดีๆนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะฝนมองว่าช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาคมของชาวเมษก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับคนที่ผ่านเหตุการณ์ The Tower มาแล้วนะ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ผ่านเหตุการณ์ The Tower เนี่ยขอให้คุณแบบ ตั้งมั่นตั้งใจแล้วเตรียมรับกับมันไว้และหลังจากนั้นวางแผนดูชีวิตนะว่า เราจะทำยังไงไปในทิศทางไหนต่อนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษในส่วนของเรื่องความรักเดี๋ยวฝนลองเปิดเพิ่มก่อนละกันนะคะ ว่าไพ่จะมีอะไรบอกเราบ้าง ขอไพ่ให้ชาวราศีเมษนะจ๊ะ โอเคสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยฝนมองว่า คนโสดนะคะ เราเอาพูดถึงคนโสดก่อนดีไหมสำหรับคนโสดเนี่ยมันอาจจะคือฝนรู้ว่าน่าจะมีคนเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามามีคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบหรือมีความสัมพันธ์ของอะไรอยู่คนที่อาจจะความสัมพันธ์ complicate อยู่อย่างเงี้ยมันเป็นช่วงที่คุณกำลังคิดกำลังพิจารณาว่าคุณจะจัดการยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คุณจะวางว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปในทิศทางไหนถามว่ามันมีโอกาสไหมถ้าคนใหม่เข้ามามันมีโอกาสแบบขยับขยายมีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะหรือเลื่อนความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีโอกาสเช่นเดียวกันแต่ว่า ฝนมองว่ามันอยู่ในการ ช่วงพินิจพิเคราะห์มากกว่าชาวเมษอาจจะรู้สึกว่ามันมีคนอื่นเข้ามามันทำให้คุณไขว้เขวจากที่คุณเหมือนเทใจ เหมือนเราอาจจะเทใจไปให้คนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะเอายังไงแต่พอมันมีคนเข้ามาเฮ้ยเราก็ happy กับการที่มีคนเข้ามาเราก็ happy กับ status นี้ อาจจะยังมีการแบบอยากพูดคุยหลายคนหรือยังไงแล้วก็ พอถ้าเขาจะต้องมาแบบเฮ้ย เอาทุกอย่างให้มันชัดเจนได้ไหมคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากที่จะชัดเจนขนาดนั้นนะคะสำหรับชาวเมษผมมองว่าแบบนั้น คุณยังน่าจะยังอยาก happy ยังอยากแบบสนุกคุยกับใครอื่นๆอยู่เพราะว่าหลายคนชาวเมษน่าจะเป็นช่วงของการที่ได้ไปเจอคนเยอะๆมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยเกิดขึ้นมาก็เลยยังคง คือมันเหมือนมันยังมองความสัมพันธ์ อยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปในทิศทางไหนแบบไหนแต่เราก็ happy ดีเอ้ยก็มีคนเข้ามาด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ บางคนอาจจะคุยกับคนธาตุดินนะคะธาตุดินก็จะเป็นราศี ธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะบางคนอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำมีไพ่ถ้วยเข้ามาด้วยเนาะธาตุน้ำก็จะเป็นราศี มีนกรกฎพิจิกนะคะรวมทั้งมีไพ่ธาตุลมด้วยนะไพ่ธาตุลมราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมแต่จริงๆอย่างที่บอกอะค่ะว่าอาจจะเป็น ธาตุไหนราศีไหนก็ได้ที่คุณคุยเนาะ ตรงเนี้ยเข้ามาแต่ว่าสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่ฝนมองว่าในส่วนของคนที่มีคู่เนี่ย อาจจะต้องระวังเนาะระวังการแบบ คือมันไม่เชิงทะเลาะหรอกแต่ว่าระวังว่าอาจจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมานะคะเพื่อมาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของคุณและเขาได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ชาวเมษเนี่ยใช้สตินะพิจารณาดีๆไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นมานะคะลองหยุดและลองทบทวนเนาะเพราะว่าดูสีไพ่เนี่ยที่ได้มานะคะไม่ว่าจะเป็นไพ่ Queen of Cups นะหรือว่า Queen of Pentacles นะคะรวมทั้ง The Hermit นะคะ แล้วก็ยังมีไพ่ออก สี่ ถ้วยเข้ามาด้วยเห็นไหมทุกใบ เนี่ยผู้หญิงคนนี้มองที่ถ้วย นี่ก็มองที่เงินและนี่ก็เป็นการพิจารณามันเป็นการหยุดเป็นการคิดเป็นการพิจารณาทั้งหมดเลยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังคิดคุณกำลังพิจารณาว่าเอ๊ะคุณจะทำยังไงหรือคุณจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์เหล่านี้ดีกับคนที่คุณคุยอยู่หรือกับคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่นะคะยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะลองดูนะคะเพราะว่าตัว The Tower เนี่ยมันจะเข้ามาปรับปรุงมันจะเข้ามาจัดการขจัดจัดการสิ่งต่างๆคือถ้าสมมติมันจะทำให้ชีวิตของเรามันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสั่นคลอนที่มันดูจะแบบเอ๊ะจะไปได้หรือไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะพังทลายลงไปก็ได้แต่เราก็แค่รู้ไว้ว่ามันไม่ใช่มันจบ แต่ว่าถ้ามันมีความไม่ชัดเจนอยู่มันอาจจะจัดการทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นมานะคะ ได้เช่นเดียวกันนะก็โอเคยังไงเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกๆคนนะมีอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะทักเข้ามานะคุยกันได้ในเพจ Facebook ก็ได้นะคะดูดวงกับฝนฝอยเนาะหรือว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @MeStyleHORO นะคะรวมทั้งยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะก็มีอะไรพูดคุยกันนะในคอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะคือเวลาตอนนี้มันไม่ค่อยมีเลยจริงๆเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปให้มันได้มากที่สุดแล้วก็ สำหรับคนดูดวงส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้สามารถรับได้ในทุกรอบเนาะเพราะว่าเวลาเราน้อยมากจริงๆคือช่วงนี้เรายุ่งมากนะคะก็ยังไงขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาพูดคุยด้วยกันตลอดนะคะ สำหรับ เดือนมีนาคมนะสำหรับชาวราศีเมษก็ประมาณนี้นะคะยังไงเป็นกำลังใจให้โอเคถือว่าสิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ให้มันจบลงไปนะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มชีวิตใหม่ที่ดีๆนะคะโอเคสำหรับ คลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ